สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเช่นเคยวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมนี้ครับ เป็นเกมที่ชื่อเกมว่า DIVE นะฮะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ MMORPG นะครับที่จะเป็นเกมภาษาเกาหลีทั้งหมดนะฮะณตอนนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่จะบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้แย่งชิงราชบัลลังก์อันดุเดือดระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์ ภายใต้ฉากหลังของทวีปนะแล้วก็มีราชาผู้ปกครองแห่งโลกใต้พิภพ นะครับก็เป็นเรื่องราวเลยทีเดียวนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะฮะว่ามันจะน่าเล่นขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมก็ ต้องขอบอกว่าเกมนี้ผมคลับคล้ายคลับคลาว่ามันเหมือนว่าผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ แต่มันเหมือนเกมอะไรสักเกมหนึ่งใครที่เคย เล่นไงถ้ามันเหมือนเกมไหนเนี่ยบอกใต้คลิปกันหน่อยนะว่าเหมือนเกมอะไรนะครับณตอนนี้เนี่ยเราลองเข้าไปดูกันนะฮะว่าเกมมันเป็นยังไงน่าเล่นขนาดไหนนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับแต่ว่าพอลองได้เข้าไปดูเนี่ยสักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนกับว่าตัวละครมันคล้ายๆคลับคาแบบคล้ายๆเกมอะไรสักเกมหนึ่งอะฮะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่เหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปลองเล่นกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวกดเข้าไปเลย มาแล้วนี่ครับก็ตัวละครแต่ละตัวนะครับ ก็มีให้เลือกกันอยู่นะฮะนี่เห็นไหมฮะ ผมว่ามันคลับคล้ายคลับคลาว่ามันเหมือนเลยแหละนะฮะเอาเป็นว่า ชื่อเกมอะไรสักเกมหนึ่งนะครับผมก็จำไม่ได้แล้ว เผลอๆนี่เป็นเกมเดียวกันด้วยนะฮะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็คือมันเปิดให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับทั้ง iOS และก็ Android นะฮะก็เลยมาแนะนำกันนะครับผม อันนี้ก็ดูครับว่ามันเลือกให้เล่นได้นะฮะสองเผ่าสองแบบสองแบบด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบว่า แบบคือดีกับไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ต่อไปเป็นอาชีพนี้นี่ปืนด้วยยิงปืนด้วยนี่โป่งปังโป่งปัง นี่ไงนี่มี ก็สลับสับเปลี่ยนกันครับ ต่อเวทฮะ เย่อย่างนี้เลยนี่โผล่จากดินด้วย โอ้โหสุดยอด อ่ะต่อไป อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่า ดาบใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะเมื่อกี้มีค้อนแล้วอันนี้เป็นดาบ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะฮะขวานเปลี่ยนจากดาบมาเป็นขวานนี่ยืนไอ้นี่ขวานด้วย เราจะเลือกเล่นอันตัวไหนยังไงบ้างล่ะนะฮะแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกอะไรยังไงนะฮะก็ สมมุติผมเลือกตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้แหละนะครับหลังจากเลือกเสร็จแล้วก็มาตั้งชื่อกันก่อนนี่ อันละ แม่งบอกว่ามันคล้ายๆกับเกมใดเกมหนึ่งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันช่างมันเถอะนะฮะเอาเป็นว่ามาแนะนำอีกรอบแล้วกันนะครับผม อ่ะตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ ปับปับปับ เดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ผมคิดว่าผม แนะนำเกม MMORPG มาค่อนข้างเยอะแล้วไงนะครับมันก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่า มีจำ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเกมมันคล้ายๆกันน่ะที่มันทำออกมานะครับ เอาละนะตอนนี้ก็เราไปจัดการกันดีกว่านะครับเริ่มแรกเลยนะฮะกับการสอนของเรานะครับอันนี้ก็เป็นการเลื่อนนะฮะเลื่อนไปโอเค จัดการเหล่า monster ทั้งหลายนี่ โอ้
적이 너무 많아요. 스킬을 사용하세요.
อุ๊บ skill นี่คือ skill ที่เราใช้ได้ มา ผมว่าผมเคยแนะนำไปแล้วล่ะนะครับสำหรับเกมนี้ เริ่มจะจำได้แล้วฮะ เอาเป็นว่ามาแนะนำอีกรอบแล้วกันเนาะ <laughs> มังกรเหรอมังกร นี่แน่เรียบร้อยคือผมจำไอ้ตัวนี้ได้เลยนะครับมังกรนี่มันบินขึ้นมาจากท้องฟ้าแล้วตกลงมาข้างล่างแล้วก็มาต่อสู้แล้วก็บินหนีหายไปเนี่ยนะฮะผมว่ามันใช่อ่ะ แต่คือมันคลับคล้ายคลับคาไงมันจำไม่ได้อ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยแหละครับคือเกมผมนะตอนนี้ผมแบบแนะนำมาเป็นร้อยๆเกมเลยนะฮะนะตอนนี้ที่อยู่ในมีอยู่ในช่องเนี่ยคือผมจำได้ไม่หมดอ่ะนะครับคิดว่าผมอาจจะแนะนำมานานมากแล้วนะฮะกับเกมนี้มันอาจจะณตอนนั้นอาจจะแบบ closed beta อยู่ก็ได้นะแต่ว่าณตอนนี้คือมัน open แล้วไง ประมาณนั้นแหละ เนาะอันนี้วิ่งไปรับ quest เย่ open เปิด ได้อะไรมา ครับแหวนนี่ได้แหวนมาแล้วอ้าว ตกลงคือเอาไว้ให้ใส่หรือเอาไว้ให้ทำอะไรวะ อันนี้ก็เป็นการวิ่งรับ quest ครับรู้สึกว่าเกมนี้คนค่อนข้างจะเล่นเหมือนกันนะเกาหลีล้วนๆฮะดูชื่อบนหัวครับผม ใคร ชอบ PG แบบนี้นะครับก็ห้ามพลาดนะฮะต้องไปเล่นกันนะครับโหลดมาเล่นกันเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมไม่พลาดที่จะเอา APK ไว้ให้โหลดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ใครอยากเล่นเนี่ยโหลดใต้คลิปมี APK ให้โหลดแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันด่านแรกของเรานะครับ
전투가 더 쉬워져요.
ไปเลย มีนี่ auto ได้โอเคเยี่ยมเราจะได้ไม่ต้องกดต่อสู้เองให้มันยุ่งยากฮะ โอเคเลยให้มันจัดการเองให้หมด แต่คือบางอันผมก็ว่ามันอาจจะไม่เหมือนทั้งหมดนะครับ จริงนะ คือมันไม่เหมือนทั้งหมดอ่ะ แต่คือเหมือนผมเคยเล่นแล้วอ่ะ <laughs> แต่คือมันจำได้ไม่หมดนะครับ โอ้บอส พูดถึงตัวเกมก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นภาษาเกาหลีซะทั้งหมดนะครับเพราะว่ายังมีภาษาอังกฤษมาบ้างนะฮะ อันนี้ก็คือให้มันต่อสู้ไป เรียบร้อยของหล่นมาเพียบเลยฮะ โอ้โหมีดาบเดิบอะไรเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย มีปีกมีอะไรด้วยนะธรรมดาที่ไหน ฮึบชะ โอ้โห เปิดได้อีกเอ้าได้อีกเหรอ ผมก็ลืมนึกไปว่ามีเกมหลายๆเกมนะที่ผมเคย แนะนำมีแบบว่า ชื่อเกมคนละชื่อนะแต่ว่าระบบเกมภายในเกมเนี่ย เหมือนกันเสือกแบบเดียวกันเลยนะครับมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะฮะก็มีหลายเกมเหมือนกันที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในข่ายนั้นนะฮะสำหรับเกมนี้ ใส่ของ เมื่อกี้เราใส่ของไปเรียบร้อยแล้วฮะได้ดาบมาใหม่เห็นไหม เจ๋งด้วยว่ะ คนก็เล่นเยอะด้วยฮะ เจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เล่นไปก็ไม่ได้แหลกเหลือกอะไรนะฮะโอเคเลย
Level up하면 스킬의 위력이
เย่ ต่อไปนี่ ไปต่อสู้กันต่อครับ อัพสกง skill อะไรก็ไม่ยุ่งยากฮะใช้ได้ใช้ได้ นี่เรียบร้อย ดูครับคล้ายครับคาไปไปมามาก็คล้ายมิวเหมือนกันนะครับ <laughs> บอสจะเกิดแล้ว นี่ไงบอส เฮ้ยผมจำไอ้ตัวนี้ได้ <laughs> ใช่เลยใช่เลย เออ ชัวร์เลยฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนนั้นน่าจะเป็น closed beta มากกว่าแล้วนะตอนนี้ก็มา open แล้วอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นแหละ นะครับ เปิดสิ นี่ โอเค แต่ผมจำไอ้ตัวภาพของ ตัวพื้นหลังมันไม่ได้นะครับภาพโฆษณาตัวเกมใหม่ๆเนี่ย ผมจำไม่ได้ผมว่ามันเหมือนมันเปลี่ยนใหม่อ่ะ ฮะ มีชุดให้ใส่แล้ว เย่เรียบร้อย ไปกันต่อเลยเพื่อน เย้เจ๋งดีว่ะเกมนี้โอเคเลยนะคนเล่นเยอะดีนะครับมีปีกให้ใส่ด้วย เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเราจะได้ปีกเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราต้องได้แน่นอนนะฮะมาดูในส่วนของการตีบวกบ้างนี่
장비 속성을 대폭 향상시킬 수 있어요.
ฮึช อันนี้คือบวกแล้วเหรอบวกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม จบแล้วฮะ บวกเสร็จหมดแล้ว แค่นี้เองเหรอ อ่ะงั้นก็กดออกไป บวกเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ไปกดรับ quest หรืออะไรกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ เดี๋ยวไปรับ quest อื่นก่อน มันใช้เราทำอะไรนี่ ตามไป เอ้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ย ทำไมเวลาที่มันตี มันค่อยได้ยินเสียงที่มันแบบว่าตีเลยนะฮะ ตีไว ดีครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็มีระบบ VIP ด้วยนะครับ <laughs> ก็ ยังไงเนี่ยใครที่สามารถเติมเงินได้หรืออะไรยังไงก็จัดเลยนะฮะจะได้เก่งๆนะแต่สำหรับผมไม่ฮะ ไม่เติมแน่นอน
처치하면 많은 보상을 받을 수 있어요.
อันนี้อะไรเนี่ย รับของโอเคเรียบร้อยได้เงินมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้รับอีกนี่ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของออนไลน์นะครับวันแรกอะไรยังไงว่ากันไปหมุนของด้วย ดูซิว่าจะได้อะไร เย่ เราจะได้อะไรเอ่ยอันนี้คือหินอะไรครับไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคได้ไปแล้วเรียบร้อย ไปรับ quest กันต่อครับ เป็นเกมวิ่งรับ quest อย่างนี้แหละนะครับคล้ายๆกับเกมอื่นๆที่เคยเล่นมานะฮะ ส่วนใหญ่เกมนะปัจจุบันนี้ก็จะคล้ายๆกันหมดนะฮะที่มันออกมาเนี่ยมันจะแข่งขันกันที่ในส่วนของระบบเกมบางส่วนแล้วก็ภาพของเกมมากกว่านะครับว่าใครจะชอบอะไรแบบไหนนะครับ ก็มีให้เลือกกันหลากหลายนะฮะเยอะแยะมากมายสำหรับผู้บริโภคที่บริโภคเกมออนไลน์หรือว่าเกมที่เล่นเป็นเกมมือถืออย่างนี้โดยเฉพาะนะครับ เยอะเหลือเกินนะฮะ คือใครที่เล่นเกมมือถือเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าคุณจะ ไม่มีเกมอะไรให้เล่นครับไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะเบื่อหรืออะไรนะฮะคือถ้าสมมุติแบบว่าเบื่อกลัวจะไม่มีเกมเล่นโอ้โหเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะเกมมือถือออกมาเยอะมาก อัพ skill เนี่ยเรียบร้อย ยังไงเนี่ยเวลาที่ผมเล่นเกม <laughs> เคยมีคนบอกว่าผมพูดเยอะ คือผมพูดเยอะจริงๆอ่ะนะฮะก็อยากจะพูดไปเรื่อยๆนะครับพูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> คือแบบยังไงอยากจะพูดอ่ะนะฮะมันอดใจไม่ได้ถ้าเงียบๆก็ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดเงียบเดี๋ยวมีเสียงนู่นเสียงนี่เข้ามาดนตรีอะไรเงี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มาจบเลยนะฮะพูดดีกว่านะครับถ้าพูดได้พูดเก่งก็พูดดีกว่า เงี้ย รับ quest ต่อ quest อื่นนี่ มาที่เมืองต่อไป เอ้ยมีกล่องจดหมายมา
우편함의 새 소식을 확인하세요.
กดเข้าไปดูครับ นี่ของที่แจกเราใช่ไหม เย่อันไหนอ่ะ กดรับอันไหนนี่ใช่ไหม โอเค คิดว่าใช่นะต้องใช่แน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก เพิ่งได้ เมื่อกี้ผมกดทิ้ง ขอบคุณมาก อย่างนี้นะครับสำหรับภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่อง อันแรกเมื่อกี้นี้กดทิ้งนะฮะผมกดทิ้งไปนะครับอันนั้นไม่ได้ของต้องกดด้านขวามือของเราถึงจะได้ ไปแล้วเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าได้ลองครับผม คนอื่นจะมาดูแล้วก็จะได้รู้ว่าอะไรยังไงนะ ทำอะไรเนี่ย แต่คือ เกมมันอาจจะเหมือนกันนะที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าระบบผมว่ามันเปลี่ยนไป ที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้ นานแล้วแหละนะครับ เฮ้ย อันนี้เปลี่ยนชุดมาใหม่แล้วเหรอ เป็นตัวอื่นแล้วนี่หว่า ลืมดูเหมือนกัน โอเค รับ quest ต่อไปครับ กดรับ quest ไปเรื่อยครับผม เย่ โอ้ยไปไหนอ่ะเพื่อน ไปต่อสู้กันต่อเลย เอ้าทำไมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เหมือนเดิมเนอะวะหูของ เงินทั้งนั้น โอ้โห มาหาเงินโดยเฉพาะครับ สุดยอด นี่คือเงินของเรา ว้าว ชีวิตจริงถ้ามีเงินมาขนาดนี้เนี่ยโห สุดยอดเลยเนี่ย บอส เจอบอสด้วยครับ โอ้โห เราไม่กลัวนายหรอก ตีมัน ตีมัน เรียบร้อย เย่ ของเพียบ เงินเพียบ สุดยอดไปเลย คอมโบ42เย่ ฮู้ฮู้ ตัวเกมนี้ก็โหลดไวดีด้วยนะครับ ไม่หนักเครื่องดีแฮะ ปกติเล่นแล้วจะกระตุกนะฮะ บางอันบางช่วง แต่นี่คือไม่ได้กระตุก ถือว่าโอเคเลย ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้ระบบอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ มันโผล่อะไรมาให้ เอ้ย เปิดกล่อง นี่ได้กล่องมาเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ กดมาตามลูกศรมัน ไม้เราทำอะไร
선물이 쏟아져요.
รับของครับ อันนี้ของแจกฮะ โอ้ยังไม่ได้เว้ย กดดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยครับ มีของอะไรมาแจกเราบ้าง กดรับไปแล้วอันนี้
충전하면 평생 영웅을 획득할 수 있어요.
อันนี้ก็ต้องเติมเงินซื้อหรือเปล่า
몬스터에 맞서 함께 공격하고
ว้าวว้าวว้าวอันนี้ไม่ใช่ละ
HP도 더해 줘요.
นี่ โอ้ต้องเติมเงินซื้อฮะอันนี้ชัวร์ ภาษาเกาหลีแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับอาจจะงงๆบ้างนะฮะก็ต้องงงๆกันไปนะครับ เล่นไป อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ครับที่ผมได้มา รับไปงั้นแหละนะฮะ รับ quest อื่นต่อไป เย่เย่ ไปกันต่อเลยพวก เอ้ามีเพื่อนด้วย นี่นะเรียบร้อยเฮ้ยตามเพื่อนไปดิ รอด้วย นี่ไงนี่ไง นี่ไง เย่ ไปต่อแล้วครับ บอสเกิดแล้วนี่ บอสกระดูก นะตอนนี้เล่นไปเล่นมาก็เลเวล10แล้วนะแป๊บเดียว combo 17เอ้ย อ้าว combo หายเลยเว้ย เรียบร้อยครับนี่ได้ของมาอีกแล้ว ฮ่าฮ่า ปีกชิ้นส่วนปีกครับสะสมไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็มันก็ให้เราใส่เองแหละนะครับได้ใส่กันทุกคนชัวร์ นี่มีของใส่ใหม่ เอ้าได้แล้ว มันมาเมื่อไหร่ปีก <laughs> หรือว่าผม ไม่ได้สังเกตวะโอ้ตายตายเอ้าหายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
싸우다 죽겠다.
<laughs> งงเว้ยเฮ้ยใครจะมาทำลายอันนี้อ๋อ มันจะมาทำลายมาแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านไป เย่ มีปีกแล้วพวก กด และให้ทำอะไรต่อ กินยาเหรอ อ้าวชิบหาย ขายชัดๆขายหรืออะไรสักอย่างนึงอะ เปิดอุ้ยได้เพชรอะดิ ได้ของมาด้วยนี่ เปิดอีกนี่เปิด โอเค ไปรับ quest ต่อครับ <coughs> ใครที่ชอบอยากเล่นเกมแนวนี้นี่โหลดเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าจะเป็นภาษาเกาหลีหรือว่าเฮ้ยอ่านไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าโหลดมาเล่นเถอะนะภาษาไม่ใช่อุปสรรคหรอกสำหรับนักเล่นเกมนะผมว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย <laughs> เหมือนผมที่ผมขายของทิ้งไป แต่แรกๆครับอาจจะต้องเสียไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะเดี๋ยวก็จะได้รู้ไงว่าควรจะกดปุ่มอะไรนะครับเป็นตัวไหนอะไรยังไงอย่างนี้ ถ้าจะรอให้มันเข้าไทยเนี่ยผมว่าคงอาจจะเป็นแค่ความฝันนะฮะหรืออาจจะรอเป็นชาติเลยนะครับก่อนจะเข้านะครับผม ไป อะไรอยู่ข้างหลังวะ มีลูกศรชี้มามาแล้วบอสบอสบอส เอ๋คำรามใหญ่เลย มาให้เพื่อน ไม่ไง ไม่กลัวหรอกเอ้ย ตีตี ตีมันตีมันอย่าไปกลัว ใกล้แล้วใกล้ตายแล้วเว้ย นี่แน่ เย้เรียบร้อยโอ้โหได้ของมาใหม่แล้วขวาน ใหม่เว้ย ฮู้ฮู้ นี่ชิ้นส่วนปีกแล้ว โหลดเร็วดีอันนี้ชอบเลยอันนี้โหลดหน้า อะไรอ่ะได้ของอีกแล้วเยี่ยม ได้ของใหม่ มาสามครับขวาน เย่ ไปเลย ก็รับ quest อย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆฮะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ อัพ นี่เรียบร้อยโอเค เกมวิ่งรับ quest ครับ เอ้า เดี๋ยวเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โหลดมาเล่นด้วยกันนะฮะใครที่ อยากจะเล่นก็เดี๋ยวโหลดมาเล่นด้วยกันเผื่อจะได้เจอกันนะครับเห็นชื่อนี้เป็นชื่อผมแน่นอนนะมีคนเดียว ไม่มีใครตั้งเหมือนได้หรอก เพราะว่ามันให้ตั้งแค่ชื่อคนเดียว <laughs> เอ้าบอสเกิดไวจัง ตีตีตี อุ้ยนี่คอมโบขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เรียบร้อยแล้วนี่ เย่ คนเล่นเยอะดีครับเกมนี้ เย่อันนี้คืออะไรเอ่ย
적은 투자로 많은 보상을 얻을 수 있어요.
อะไรก็ไม่รู้แหละ
소원 을 빌 어요.
มันคือระบบอะไรช่วยผมด้วย ระบบรับเงินเหรอ อะไรก็ไม่รู้อะแต่ทำไปก่อนแล้วกัน <laughs> เหมือนระบบเล่นอะไรอะไรก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวพอละ พอครับพอ ไปงั้นๆแหละนะครับทำอะไรไปก็ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆนะฮะอันนี้ยอม <laughs> ไปต่อสู้กันต่อดีกว่า เฮ้ย อ้าวนี่มาตีเห็ดแล้วโอ้โห อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย อ้อย ยังไม่เจอบอสครับผมตอนนี้เจอลูกน้องอยู่ เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยนะครับช่วง หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีเกมที่ขนออกมาแบบว่า อีกเพียบเลยนะฮะเกมแบบเจ๋งๆทั้งนั้นนะ ฮะจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับมีเยอะมากเลยนะฮะเกมที่จ่อออกมาเนี่ยนะครับแต่ต้อง มันอาจจะเว้นช่องว่างไว้นิดนึงนะฮะ รับรองว่าตลอดปี 2017 เนี่ยมีเกมมือถือน่าเล่น อีกมากหลายค่ายมากๆด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆค่ายก็จะ ลงใส่ในเกมมือถือค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามือถือเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ อยู่กับคนทั่วไปนะตอนนี้เลยนะครับผม เย่ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็ ยังไงเนี่ยนะครับใครที่อยากจะโหลดเล่นก็มาโหลดเล่นกันนะครับผมยังมีอะไรอีกให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยนะฮะบอกเลยว่า ยังมีอีกเยอะมากนะครับ ในส่วนของระบบการตีบวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยนะฮะแต่ว่าของผมเนี่ยผมยังไม่ได้ บวกอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะของพวกนี้นะครับผม บวกเพิ่มขึ้นเพราะว่าผมยังไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะมาเพิ่มการ option การตีบวกอะไรเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าสมมติตีบวกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าอาวุธของบางคนก็จะมีแบบว่าสีสันขึ้นมานะครับ ที่แบบว่า เป็น เห็นไหมเห็นไหม ก็จะมีสีที่แบบสวยสดงดงามขึ้นมาเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับยังไงเนี่ยใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็จัดเลยแล้วกันนะฮะอย่าพลาดนะครับผม up skill อีกหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยผมว่างๆถ้าผมมีโอกาส ถ้าผมไม่ได้ไปแนะนำเกมอะไร ถ้าไม่มีเกมอะไรมาให้โหลด เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกมนี้แล้วก็จะเอามาให้ดูพัฒนาการอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะจริงๆก็มีติดค้างอีกหลายเกมเลยนะครับ แต่ว่า เกมใหม่มันออกมาเรื่อยๆอ่ะนะครับ ก็เลยอยากจะ แนะนำเกมอื่นมากกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้มาแนะนำเกมเก่าๆกันนะฮะ ยังไงก็ ฝากเกมนี้ไว้โหลดอีกหนึ่งเกมแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ขอให้ผ่านไปแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องมาสนใจช่องนี้นะครับ ไปช่องอื่นแล้วกันนะฮะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับผม